เฮ้ย ย่างเข้าไปในบ้านแป๊บเดียว ผู้นั่นก็เว้าพื้น ผู้นี้ก็เว้าพื้น ซังเด้
เอาผู้ใดเดี๋ยวนี้
นำหมู่นั่นละ เลาะร้านค้าหั่น
ว้าย แล้วไปฮู้จักฮอดโตฮอดตนเขาปานนั้นบ่
ฮู้โพด ยามพ้อหน้ากันปากหวานหวานเด้หั่น บัดห่าลับหลังเฮาหั่น เว้าพื้นว่าซั่น
อย่าไปว่าเขา เจ้าก็เว้าพื้นเขาคือกันบ่แม่นบ่
ก็แม่นอยู่
เอา เจ้าจะไปผิดไปพานกับผู้นั้นกับผู้นี้หลายแหม เจ้าก็อยู่ซื่อๆ แหมเว้ย
หวย มันเว้าให้ข่อยเว้ย ข่อยก็เว้าให้มันคือกันล่ะ ไปย้านเฮ็ดอิหยัง
จังซั่นแหล้ว ไปไสมาไสกลับมานี่มีความเว้าโลด เดี๋ยวก็ด่าผู้นั้น เดี๋ยวก็ด่าผู้นี้ ใช้ชีวิตให้มีความสุขได้แหม ด่าฮอดข่อยพุ้นเว้ย
เอา ด่าผัวกับความสุขของข่อยเนาะ
นั่นแหล้ว เอา ด่าผัวมันเป็นความสุขของมึง
เออ
แม่มึงนี่กู พอละแม่ ย่างเข้าไปในบ้านยามใดนั่น กลับออกมา ด้วยความนั้นความนี้มาเว้าโลด จักแม่นเพิ่นไปได้ยินมาได้ไส อันคนเว้าพื้นเพิ่นนั่น ก็บ่ฮอดเฮือนฮอดซานฮอดบ้าน เพิ่นก็เว้าพื้นเขาคือกัน
ความสุขของข่อยเว้ย
อันนี้ซั่น โอ้ นายเด้
เจ้าสิไปไสก็ไปเถอะแหม อย่ามายากนำข่อย
เออ ไปอยู่
ไปละฟ้าวมาในเด้อล่ะ